เอา
โอ้สีอร่อยสีสวยมากเลย ดู ดูสวยไหมครับ อืม ใส่เป็นลูกหนึ่ง
ตายรังไข่ขาวมันจะเป็น
อื
ไอ้บ่แข็งนะ
ม
อืมสวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าจะพาสุผู้สุคนมากินยำไข่ลูกจ้ายำไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะคะพี่น้องเบิ่งค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ พี่น้องสิเป็นระยะอ่าโตมันมีอยู่ค่ะ แต่มันสิเป็นวุ้นๆนะคะ นี่นี่มันโตมันสิอยู่หม้องนี่ค่ะ แต่ว่าตั้มแกะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบตัวใหญ่อะไม่ชอบเป็นตัวเนี่ยต้องกินตอนเนี้ย
แม่น ค่ะ แกะออกปุ๊บแม่นบ่ค่ะ มันเราเป็นวุ้นแม่นบ่มันก็ลอยออกหนีแหมพี่น้องนี่แหละที่ว่าตั้มบอกว่า
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ชอบกินก็เขี่ยออกได้ อันนี้ตั้มเขี่ยโตมันออกเพราะว่ามันบ่เป็นตากินมันเป็นวุ้น เพิ่งมาฮอดจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันแม่นแม่นแม่นมาค่ะมากินนำกันเลยจ้ะ
ถ้าเป็นตัวมันต้องเป็นตัวไปเลยนะถึงอร่อย อืม ดูสีแบบโอ้โห คำละลูกไปเลยครับ
ลมแฮงๆพัดหัวข่อยถึกเบิดละอะ
อืม อืม
อะไรนะกระเทียมโทน
อืมมันมาก
บ่ได้กินไข่ได้กินมันติ
อืม
ขอขอซดน้ำหน่อยน้ำยำแบบเหนียวๆเลยอืมอืมคำละตัวอืมอืมผักแพรวมันเหี่ยวไหมพี่น้องอืม
อืม
พี่น้องบางคนบ่รู้ว่า มันไอ้ไข่ขาวๆมันน่ะ
มา
มันสิกรึบๆแข็งๆนะ
อืม
คนบางคนมันสิเข้าใจว่าเหมือนไข่ ไข่ขาวธรรมดาแต่บ่แม่น
อืม มันแล้วแต่เอาครับ
แล้วแต่หน่วย
ส่วนมากถ้ามันไม่ตายรังเนี่ยมันจะแข็งหมดครับ อืมดูนี้สวยมาก
อันนี้บ่ตายรังเด้อบ่ตายรังเด้อค่ะ ถ้าตายรังสิเป็นแบบว่า เอา
โอ้สีอร่อยสีสวยมากเลยดู ดูสวยไหมครับอืม ใส่เป็นลูกหนึ่ง
ตายรังไข่ขาวมันสิเป็น
อื
ไอ้บ่แข็งนะ
ม
อืม เอามาย่ำกิน ขอเงิน กินต้นผักแพรวแล้ว ปลูกใส่กระถางเอาดีๆ ปลูกกระถางเทถิ่มนะ
อือหือ
ถามว่าปูกระถางผักแพรวต่ำไปใส่บ่เห็นเด้เพิ่นว่า อืม เอามันมีมันมีสมอง เทถิ่มแล้วเพิ่นว่า อืม
บีบมะนาวใส่ให้หน่อย
อืมได้ อะไร
ใส่ลงไปเลย
อืม น้ำยำแบบสุดสุดแห้งแบบแซ่บ อืม หืมบักนาว จีจัด ยำสูตรปลาแดกด้วยค่ะพี่น้อง น้ำเหนียวดีบ่
อืม น้ำอ่ะ
เจ้าของอยากได้เหนียวแบบนี้มา เวลาเขาตำหัว ใส่น้ำตาลเขียวเนาะ
อืม
ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้อง ลม เบิ่งทรงผม ปีแว้ง
ไม่ต่างกันของบิ๊ก
ผักเอาออกมาจากตู้เย็นแป๊บเดียวเหี่ยวเตบเสบ อืม อืม ไข่ ไข่ขาวตัวนี้แข็งอยู่ดิ
อืม ใครไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินก็ได้นะไข่ขาวกินไข่เหลืองอะ
มันแม่นเอาเข้าคำใหญ่มันก็เลย อั่น ยำบ่เบิดนะ มันสิล้นปาก
ลอง อืม อันนี้แข็งจริงแข็งมากเลยเคี้ยวเคี้ยวยากอ่ะ
ใช่
อืมนะ
พี่น้องสิว่า อั่น ไข่ทำไมมันแข็ง แข็งปกติค่ะ ถ้าว่าตั้มเลือกเป็นเนี่ยตั้มก็สิบ่เลือกเอาดอกอันแข็งๆนั่น อืม อืม
หลายวันแล้วไม่ได้กินนานแล้วด้วยอันนี้
เขากินเมื่อคืน
อืม
อืม อืม
สามลูกอิ่มเลย <laughs>
น้ำมากินหน่อย
ใครใครจะกินได้เยอะเนาะ
น้ำต้มมันเก่าหน่อยน้ำมันไหม สิบสี่หน่อยแม่นบ่
เหรอ
ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่
ก็กินไปกี่ลูกอะ
รอบแรก กินไปสี่ลูก
เนาะ นี่ไม่กินไข่ขาวเอาไข่แดง ไข่แดงก็จะอร่อย มันมัน
มันบ่คาวเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าปกตินี่ ถ้าเป็นไข่เป็ดตำสิบ่กินญ้อนว่า มันคาว แต่นี่มันบ่คาว โอ้ ข้อยใส่ข้อยว่าข้อยคือเป็นของขวาง
น้ำ
ข้อยบ่ได้ใส่มือ
อิ่ม
อืม
เป็นเพราะเขาไม่ได้กินข้าวมาหรือเปล่าวะเขาเลยแบบ อิ่มง่ายอ่ะตัวหรือว่าไงใช่ไหม
อืม
หรือเปล่า
หิว
มันหิวมากจนแบบ อยากกิน ขนมจีนน้ำยากะทิเอะนั่นนะ
ไตปลา
แต่ปลา อร่อยมาก
อืม เนาะเถอะก็มักคือเก่านั่นล่ะ อืม
โอ้ผมอิ่ม แซ่บ อากาศหนาวหนาวครับหลังบ้าน หนาวแบบ เย็นสบายตอนค่ำนี่หนาวเลยหนาวมากเลย เนาะ
จนบ่ได้มานั่งแคมปิ้งข้างล่างหลังแล้วหนาวแรง ถ่ายก่อนเลขออกเนาะ
เออ
แต่เราปล่อยคลิปคลิปมันปล่อยหลังเลขออก
ทำไม
ก็อยากเว้าเรื่องเลขซื่อๆนี่แหล้ว
อ๋อ
บ่ได้ลืมคาวว่า เราปล่อยคลิปจุก่อน มื้อเลขออกนะ
อืม เลขออกพรุ่งนี้
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม
คลิปนี้ก็จะปล่อยพอดี ขอให้พี่น้องโชคดีนะคะ ถ้ามาดูคลิปนี้ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเป็นของต่ำไหมตั้งซื้ออะไรไปเติบ ตุนซอยในได้พี่น้องอันแปดห้าสองสี่สี่สองเจ็ดเก้านี่แหละซื้อซ้ำนี่แหละเนาะเลขรถอ่ะ
อ่า เหรอ
อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสามลูกนี่ เดี๋ยวสิจัดการมัน ไข่ขาวรอบนี้
แข็งหน่อยอ่ะ
มันแข็งนะคะ ตำเลยตำขี้ข้านยำ
แต่ไข่พวกไข่เหลืองนี่สวยอะแบบดูดิดูแบบน่ากินมากอ่ะ
ยำได้บ่ถามว่ายำได้บ่ยำได้ มันหันใช้เวลาดนนะคะ ในการกิน แต่ว่าบางคนน่ะมักนะคะ เพราะว่ามันได้บริหารกรามจักหน่อยนะคะ กึบๆสินะ มันบ่ได้เหนียวแห้งนะคะ บางคนบอกว่าเหมือนเคี้ยวยางลบเลยค่ะ ค่ะ ฟีลยางลบเลยค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะยางลบเลยค่ะพี่น้อง
อืม
บ้านกัน
ไม่โกหกหรอก
แม่นบ่ได้โกหกค่ะ พี่น้องก็สิว่า เอ๊ะ ทำไมไม่บอกว่าเหมือนยางลบ เอาก็เหมือนยางลบค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักเพิ่นก็คือยางลบอะเนาะ แต่ต่างว่ามักอยู่ตามกินแล้วก็แซ่บมัก แต่ว่ารอบนี้ตามยำบ่ไหวนะ เมื่อยกราม <laughs> บ่ได้ไปฉีดโบท็อกซ์มาได้ว่าเมื่อยกรามนะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ สิบห้าหน่วย สองร้อยเก้าสิบบาท สามสิบหน่วย สี่ร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีนะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ แอท ที ยู เอ็ม เอ็ม วาย เก้าเก้า ค่ะพี่น้องคะ
หรือสั่งในเพจเราของเราก็ได้
สั่งในเพจก็ได้แต่มีหิวข้าวนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะทิ้งให้ให้บิ๊กรอบแปะลิงก์ไว้ให้นะคะพี่น้องคะ ยังว่างอยู่นะคะพี่น้องคะ พึ่งมานะคะล็อตนี้พอดีกินเลย อันนี้ทำสำหรับผู้ใดมักบ่เป็นโตแห้งนะคะ อันนี้บ่เป็นโตนะคะ ตามเคลียร์โตมันออกแกะปุ๊บมันออกค่อยๆออกนะนั่นล่ะโตมันกำลังเป็นวุ้นอยู่นะคะพี่น้องบ่ทันได้ใหญ่เพอช่วงนี้มันเป็นไข่หน้าหนาวค่ะ
อืม
มันสิบ่ใหญ่แห้งนะคะสำหรับผู้ใดบ่ทันเคยกินอยากลองกินตำแนะนำค่ะช่วงนี้เอาไปยำหรือว่าเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มข่าที่ตำเป็นสูตรที่เฮ็ดไว้ก็ได้นะคะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามักคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตำกับบิ๊กนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยในการกินมูมามการกินบ่สุภาพนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะมื้อนี้ค่ะ สวัสดีจ้า